สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะ โอเค อันนี้ก็คือข้าม step ตอนเปิดหมากมาเลยนะ ผมเจอคุณกฤษฎานะ เรตติ้งพันแปด เยอะนะฮะ ถือว่าเรตติ้งเยอะ น่าจะเก่ง อย่างน้อยก็เยอะกว่าผมอ่ะ อือฮึ ผมควรทำไงกับกับเหตุการณ์นี้ ผมรู้สึกว่านี่มัน อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นี่มัน อือหือ เราควรทำไงกับสิ่งนี้ อือหือ เจอ defense เอ่อแปดแปดแปดเลยอ่ะ อืม อืม สู้เราเล่นหมากอุดนะ ซึ่งก็ ทำให้เราไม่ได้ชนะง่ายนะครับ จะต้องคิดอยู่ โอเค What the heck ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยอยากจะนั่นสักเท่าไหร่ อ่า ลองดูสิ โอเค ผมลุยละ ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ ก็ดู not bad นะ not bad แต่ไม่ได้แปลว่าดี ดูได้เปรียบแต่ว่ายังห่างไกลกับคำว่าจะเอาชนะนะครับ ยังต้องอีกเยอะเลย อืม โอเค ไม่มันก็คงไม่ work กันนะ ก็เหมือนคนนี้คู่คู่สู้ผมคนนี้ไม่ได้อ่อนนะ แต่ว่าเขาเล่นในในเชิงเอาเสมออะ ยากนะครับเนี่ยทำไปเล่นไป อันนี้มันจะไม่ง่ายนะครับเนี่ย Oh my gosh ต้องกินแล้วมั้ง เจ๊กอะ ก็ ดีมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังชนะยากนะครับ เราเจอคนพันแปดอ่ะ ฉะนั้นมันจะไม่ง่ายหรอกนะครับ เป็นเกมที่ยังจะต้องเบียดกันอีกเยอะนะ ดูโอเคนะ not bad แต่ว่า ก็ไม่ได้กู๊ดนะ not bad but just so so มาโคน แต่เบี้ยตัวนี้มันวิกวิกอยู่ ตอบยากนะครับ อือเห็นทุกท่านเห็นอะไรไหมต่อเลยครับ ถ้าผมกินนะ มากิน มายกไปขึ้น เม็ดถอย ดูชนะยากมาก ถอยไปกัน โอเคผมจับเม็ดจับม้าเม็ดถอยโอ้กินเหรอ ผมว่าผมเอาได้นะมันอาจจะ น้อยแต่ว่าอันนี้มันน่าจะชนะแล้วเพราะว่าหมามันเบียดได้ ม้าเม็ดสู้กับโคนเบี้ย เบี้ยตัวนี้เหมือนไม่มีเพราะม้าบล็อกได้ เม็ดไหลเข้าตามร่องนะ This is fine คุณสู้ผมเดินเร็วนะผมว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาขึ้นมาพันแปดได้เพราะว่าเขาเดินเร็ว แล้วก็ไม่ได้พลาดมาก มีความเร็วนะ อืม ผมขุนขึ้นไป โอเค ถ้าลุกผมมานี่ ต้องคนขึ้นมาก่อน เพื่อจะมาลุกผมตรงนี้ ผมก็ขุนเบียดได้ แล้วก็เบียดเข้า อย่างนี้ผมสบาย แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมนะ โอเค เม็ดไม่ตรงอะไรนี่ ถูกไหม ออกไม่ได้นะครับ ไม่แคร์ โอ้ ก็ชนะไปได้นะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปกันดีกว่า เกมนี้ก็ถือว่าเร็วกว่าที่คิดนะ ได้คะแนนเยอะเลย สามสิบแต้ม แต่เขาลบแค่สิบเอ็ดนะ แต่ว่าถ้าเรตติ้งเยอะจะลบน้อย แต่เราได้เยอะ อะไรเนี่ย ใส่ โอ้ ไม่ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่เครื่องประดับนะ เกมเร็วสักหน่อย ถ้าโหล โถทิม พันเจ็ดร้อย ผมพันหนึ่งร้อยนะ แต่เห็นชื่อแล้วก็ต้องมีหวาดหวั่นกันบ้างนะ แต่คู่สู้หมากผมสีแดงเลยอะ ผมว่าผมจะแพ้กันตรงนี้แหละ มองไม่ มองไม่ชัดอะ โอเค แล้วคู่ต่อสู้ผมเหมือนกำลังจะหลุดหรือเปล่า อินเทอร์เน็ต ถ้าหลุดผมว่าชนะเลย เอาสิ ไม่หลุดนะ อืม ปูเบี้ยขั้นสุดยอดนะ ปูห้าเบี้ยครับ เหมือนคนนี้จะเก่งนะ ถ้าโหลโถทิม เฮ้ย เหมือนคนนี้จะไม่เอาเลยเลยฮะ ดีเฟนส์แปดแปดแปด กินกิน กินเรือเรือกิน เรือไม่กินเอาม้ากินอีก ไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่า พอถูๆไถๆอืมผมเดินอะไรดี not easy at all นะครับ ไปก่อน โอ้ เกมนี้ทรมานนะครับม้าซ้ายอย่างโคตรกากเลยนะครับไม่ไหว ม้าซ้ายนี่ปัญหาชีวิตนะ แรกๆพอได้หลังๆพอเลยนะครับ My gosh ผมพยายามดิฟ defense แปดแปดแปดโอเค ผมจะ ไม่เหนียวจริงอย่าหาทำ บอกเลยว่าใครบอกม้าซ้ายบุกแรงม้าซ้ายต้อง defense สุดยอดมากกว่าเพราะว่า หมากมันไม่ดีนะครับหมากมันไม่ดีนี่ต้องโห หมากไม่ดีต้องเดินดีครับ โอเค ผมไม่เห็นเลยว่าผมจะ ต้องหุบเรือก่อนนะมั้ง ถ้าเรือมานี่ผมมาต่อ คือผมอยากจะเอาหมาขึ้นแล้วขุนขึ้นแต่ว่าผมดูแล้วมัน ดูสิ้นหวังมากดู hopeless ที่จะทำอย่างนั้นมากเลยแต่ว่า เป็นไปได้ไหม เอานะผมว่ามันยังพอเป็นไปได้ ผมว่าพอเป็นไปได้ที่ผมจะคิดแบบนี้ นี่มันอยู่ในรูของแท้เลยนะครับเนี่ย โอเค ไงผมเบี้ยกินอยู่แล้ว ผมต้องปิดเอาไว้ เพราะถ้าผมเปิดผมตาย ไม่กินมากับ that is not okay กาแล้วเขาต้องมางั้นแต่กินผมเอาขุนกินได้ อันเรือเรือกดขุนขึ้นแล้วผมก็รอดตายแบบอือหือ โอเค not funny at all นะแต่ว่ากินกิน ยกมาโคนต่อมาชัวร์ๆ and this is horrible นะ คุณสู้ผมคงต้องบ่นนะว่าโอ้โหนี่โคตรเหนียวเลยนะครับ บอกแล้วนะครับการจะเป็น จี เอ็ม ได้นั้นเนี่ย ไม่ใช่ Attack เก้าเก้าเก้า นะครับ Defense เก้าเก้าเก้า นะครับ โอเคเขาถอยม้ามา เพราะว่าผมต้องกลัวเบี้ยผมขาดด้วย กินเรือไหม กินเรือเรือกินแอนยกโคนผมว่ามันดูดี เวลาผมจะหมดนะผมต้องรีบเดิน คุณสู้ผมเดินเร็วนะ เขารู้ว่าหมากผมเนี่ยไม่ง่ายนะ สมแล้วที่เป็นพันเจ็ดนะครับ แต่ว่าเขา unhappy แน่นอนเพราะว่า position เขาคงแบบโอ้โห what the hell what the hell นะทำไมผมถึงได้ defense ขนาดนี้ จนยังอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่เหนียวจริงเราไม่ยืนไปถึงตรงนี้นะ บุกแรงก็ยากแล้วนะ defense ดีก็ โคตรยากนะครับ มาลง ตีผมติด and nothing at all here take everything take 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 ต้องคิดนิดนึงนะเพราะว่า มันยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น หัวเข้าไป
You.
อืม ผมอยากกดตรงนี้แต่มันมีจังหวะมาลุกก็เลยต้องต้องเป็นแบบนี้
You.
อีลุงตุงนาง แต่ผมจะกำชัยชนะในตอนจบ มาตัวแล้วนะครับ เบี้ยเป็นทงเป็นท่าน roller coaster พอสมควรนะ
Yeah.
บุ้ม
Yeah.
โอ้ผมมีลุกสองทีเนี่ย ลุกแล้วลุกจด
Yeah.
โอเค ช่างมัน doesn't matter มัน game over นะครับ
You done.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เพจคุณมารุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็อย่าลืมว่าผมมีตำรานะ เล่มหนึ่งเล่มสองด้วยนะครับ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะ เล่มสองยังไม่ได้หยิบมานะครับครับสวัสดีครับ